ยังเออจะพูดอะไร <laughs> ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ตื่นเต้นมาก
ใช่
มี
ทำไมวะ
มีเหตุการณ์หลากหลายเกิดขึ้น
ถูก ไม่เป็นไรวันนี้ ถือว่าวันนี้เราได้มาสนุกสนานด้วยกับไปกับทุกๆคน
ใช่
ณที่นี้
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยก่อน อย่างแรกแล้วก็ <laughs> อยากให้ทุกคนมาชวนทุกคนมาเต้นไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะวันนี้ช่วยพวกเราร้องเพลงได้ไหมคะ
ใช่ฮะ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยไหมคะ ไป ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
หลงเธออีกแล้วทุกทีที่หันมาเห็นเธอเมื่อไร หัวใจก็เริ่มอ่อนแอ ยิ้มมาอย่างนี้ เสียอาการทันที ฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอ ห้ามใจเอาไว้ก่อนอดทนเอาไว้ก่อนควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก เอาใจไปเลยแล้วไว้ให้เธอเท่านั้นจะเป็นคนเดียวที่ฉันอยากเจอทุกวันน่ารักแบบนี้ใครจะอดใจไหว เอ็นดูตอนที่เธอยิ้มมาใจมันฟูฟูไม่รู้ทำไมเธอรักเธอไม่สมกับที่เธอน่ารักไง ช่วยกันมาทุกคน ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อนควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก เธอน่ารักแอบคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่า ก็มันคิดถึงตลอดให้ห้ามเธอคงไม่อยู่ ทุกคนเธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ฉันรัก ก็สู้เธอ รักไม่ไหว คนน่ารักแค่สวยคงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก เธอน่ารักคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่า ก็มันคิดถึงตลอดที่บ้านเธอคงไม่อยู่ เธอน่ารักคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่า ก็มันคิดถึงตลอดที่บ้านเธอคงไม่อยู่ รู้สึกบ้างไหมว่าเราไม่เหมือนเดิม ไม่ได้บอกรักกันมานานเท่าไรก็ไม่รู้ อยู่ๆกันไปก็ดูเหมือนยิ่งไกล จับมือกันไม่แน่นเท่าไรก็ไม่มีความหมาย คุยมากี่ครั้ง ก็ยังไม่เห็นทางออก อย่าหลอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไร ถ้ารักแล้วมันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่าเสียใจ ถ้ารักแล้วยังเจ็บไม่เหลือจะไปจะฝืนกันทำไม เรามาลองเลิกกันดูดีไหม เราผ่านอะไรด้วยกันตั้งมากมาย มันมีทั้งเรื่องราวที่ดีและที่มีความหมาย ไม่อยากให้เราจากกันด้วยไม่ดี จบเรื่องราวของเราตอนนี้คงดีที่สุดแล้ว คุยมากี่ครั้ง ก็ยังไม่เห็นทางออก อย่าหลอกตัวเองว่ามันไม่เป็นไร ถ้ารักแล้วมันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม อยู่ไปแล้วก็เหนื่อยทุกวันนี้เพียงคำว่าเสียใจ ถ้ารักแล้วยังเจ็บไม่เหลือจะไปจะฝืนกันทำไม เรามา ลองเลิกกันดูดีไหม ลองห่างกันแล้ว ลองกลับกันแล้ว ลองสักกี่ครั้งก็ยังไม่ช่วยอะไรเลย ที่อยู่กันแบบนี้อยู่กันแบบนี้รู้สึกดี ถ้างั้นเรามาลองจางเลิกสักครั้ง ถ้ารักแล้วมันเจ็บงั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม อยู่ไปแล้วกันเหนื่อยทุกวันมีเพียงคำว่าเสียใจ ถ้ารักแล้วยังเจ็บไม่รู้ทำไมจะฝืนกันทำไม เรามาลองเลิกกันดูดีไหม อยู่กันแบบนี้ฉันคง ไม่ไหว
ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ
เอาล่ะ เห็นมีคนร้องได้ เธอเคยบอกฉันว่าเธอไม่อยากมีใคร เธอพูดว่าเป็นแบบนี้มันดีแค่ไหน ไม่ต้องแปลกใจเธอเห็นเธอกับใคร เขาก็แค่เพื่อนกัน ที่พูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น ก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะซับซ้อนไป ไม่รู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไป ไปไกลๆไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงต้องพอเสียที ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยืนกันแบบนี้เหนื่อยทุกที ไม่ได้ก็ไม่เอา เวลาที่ฉันมีค่าแต่เธอให้ใคร ที่ให้เธอไปก็คิดว่าเธอสำคัญ แต่พอได้แล้วก็เพิ่งจะเข้าใจว่าไม่คุ้มเลย เรื่องที่ผ่านมาก็ให้จบไปแล้วกัน คนไม่มีใจยังไงก็ไปสักวัน ไม่รู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไป ไปไกลๆไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็ คงต้องพอเสียที ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม่เอา ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่สุดท้ายนะคะทุกคน ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงต้องพอเสียทีถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม่เอา
โอ้ยเก่งมาก นะคะได้มาเจอกับทุกคนแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่น่ารักกับเราเสมอมานะคะ วันนี้พวกเราสนุกมากค่ะหวังว่าทุกคนก็น่าจะสนุกเหมือนกันสนุกไหมคะ
ใช่ มาหากันอีกนะ
โอเค
ไปต่อเหรอคะ เจอกันนะคะ
ยังไม่ไปได้ไหม ขึ้นมาเต้นด้วยกันไหมคะ
เฮ้ยนี่ไงเราคุยกันตอนแรกไงช่วงแรกว่าเขาจะเต้นกับเรา
อ่าเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ
เพลงเต้นละ
เพลงสุดท้ายแล้วนะ ช่วยพวกเราเต้นช่วยพวกเราร้องด้วยได้ไหมคะ
ฝั่งนี้เต้นได้ไหมคะ ต้องเต้นนะเมื่อกี้ถ้าถ้าหนูหันมาแล้วไม่เต้นนะ
ฉันอยากแชร์ประสบการณ์นิดนึง
ยังไงครับ
เป็นครั้งแรกที่ไม่ได้ใส่ ear monitor แล้วได้ยินเสียงคนร้องดังมากแก
จริงเหรอ
ใช่ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ปกติแบบว่าพวกเราจะใส่ ear monitor ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ยินนะคะ วันนี้หนำใจมากสะใจมากทุกคนเก่งมากค่ะ เราขอเสียงให้ตัวเองด้วยได้ไหมคะ เก่งมาก อ่ะมาถึงเพลงสุดท้ายแล้ว
ใช่ฮะ
พร้อมไหมคะ
กำลังจะพูดว่าวันนี้อาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยเรื่อง in-ear
ฮะ
แต่ว่าเจอทุกคนแล้วหายเลยค่ะ ทุกคนช่วยร้องแบบถูกทุกโน้ต ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่ะพร้อมที่จะไปฟังเพลงสุดท้ายกันแล้วหรือยังคะทุกคน รู้ไหมว่าเพลงอะไร
เหมือนรอเลยนะ กลุ่มนั้นนะเหมือนรอเพลงนี้เลยนะ
พร้อมหรือยังคะทุกคน
โอเค
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ มาถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
คุ้นคุ้นว่าเพิ่งเจอเธอไปไม่นาน คุ้นคุ้นว่าเพิ่งคิดถึงเมื่อกี้เลย เอ๊ะ แล้วทำไมยังเป็นเธออยู่ล่ะ เป็นอะไรปะทำไมช่วงนี้หัวใจมันวุ่นวายนอนคุยแชทกับเธอ Let's start เที่ยงคืนยังตีสองยังไปแชทกันต่อในฝันของฉันทุกเช้าเลยไม่ Morning, evening, until midnight ก็ยังอยากเธอมันไม่ใช่แล้วนะมันยังไงยังไงแล้วนะฉันนั้นจะไม่ทนแล้วนะเธอต้องช่วยมารับผิดชอบทีเธอก็กวนใจของฉันเสมอไม่ให้พักเลยไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh baby คิดถึงเธออีกแล้วไม่ deja vu วิ่งในใจมันปัญหามากมาย So play with my heart เธอจะเล่นใช่ปะ I see you every night คิดว่ารอดไหมล่ะมันใกล้ๆมันจะทำโทษ Right now Money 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 tell me that you're sorry Money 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 come on be my baby ถ้าเธอคิดว่าไหนก็ลองดีกันอีกสักทีถ้าเธออยากจะลองจริงปุ๊บฉันจะเลยเธอก็กวนใจของฉันเสมอไม่ให้พักเลยไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh baby คิดถึงเธออีกแล้วไม่ deja vu เหมือนฉันโดนสะกดไว้ในห่วงเวลาไม่ว่ามองที่ใดเห็นเพียงแต่หน้าเธอแล้วเธอและรู้สึกนึกถึงกันบ้างไหมฉันนั้นอยากรู้ Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh baby คิดถึงใจ Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh baby คิดถึงเธออีกแล้วไม่ deja vu
ปรบมือให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ